โอเค ช่วงนี้ผมติดเรื่องของ แมดแม็กซ์ มาก แบบมากๆ ในฉากแรก Immortan Joe ที่เป็นเผด็จการที่ควบคุมน้ำ ก่อนที่เขาจะส่งทุกคนไปทำภารกิจ เขากล่าวสุนทรพจน์ต่อทุกคนที่อยู่ใน Citadel ของเขาในเมืองของเขา ก่อนที่ทุกคนจะไปใช่ไหมเขาบอกว่า เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในภาษาอังกฤษก่อนแล้วค่อยแปลนะครับ I salute my half-life war boys who will ride with me eternal on the highways of Valhalla. โอเค my half-life war boys ที่มีครึ่งชีวิต เขามีครึ่งชีวิตเพราะว่ากำลังจะตาย จะอยู่กับผมที่ Valhalla คือสวรรค์ในศาสนาของเขา แล้ว Immortan Joe เป็นพระเจ้าจะพาทุกคนไปที่ Valhalla โอเค แต่ยังไม่จบ แล้วเขาบอกว่า I am your redeemer. It is by my hand you will rise from the ashes of this world. โอเค เดี๋ยวจะแปลให้ เขาเรียกอะไรในภาษาไทย ผู้ไถ่บาป ผู้ไถ่บาปไม่แน่ใจแต่ว่ามันเป็นคนที่จะช่วยมนุษยชาติ เป็นคนที่จะยกทุกคนขึ้นมาเพื่อขึ้นสวรรค์ มันก็เหมือนแบบสุนทรพจน์ของพระเยซูหรือผู้นำศาสนาต่างๆ